เด็กชายคนหนึ่งไม่เคยเปิดกล่องข้าวของตัวเองในช่วงเวลาพักกลางวัน เขาจะไปที่ห้องน้ำเปิดก๊อกน้ำและดื่มน้ำจากก๊อกเพื่อประทังความหิว ถ้ายังกระหายอยู่เขาจะขอน้ำจากเพื่อน ความจริงแล้วพ่อแม่ของเขาอยู่ต่างเมืองและเขาไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย ในช่วงพักกลางวันแทนที่จะนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆเขาจะยืนอยู่คนเดียวที่มุมใดมุมหนึ่ง แต่เพื่อนร่วมชั้นของเขาชอบเขามาก พวกเขามักจะแบ่งปันอาหารของตัวเอง วันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งพูดว่า มานี่วันนี้ฉันจะเลี้ยงอาหารที่แกชอบ แต่ทันใดนั้นไม้ตีแมลงวันก็โบกสะบัดในอากาศ นั่นคือครูของพวกเขา ครูไล่เด็กชายคนนั้นออกไป และในจังหวะนั้นครูก็เริ่มหยิบกล่องข้าวของคนอื่นมากิน ความจริงแล้วครูเองก็มาด้วยความหิวทุกวันและอิ่มท้องด้วยอาหารกลางวันของเด็กๆ แต่ในวันนั้นเด็กๆในชั้นตัดสินใจว่าพอกันที วันต่อมาเมื่อครูเดินเข้าห้องเรียนไม่มีเด็กคนไหนอยู่ในห้อง ครูค้นทั่วทั้งโรงเรียนแต่ทุกคนหายไปหมด ด้วยความจำเป็นครูขโมยกล่องข้าวของครูคนอื่นมากิน จากนั้นในชั้นเรียนช่วงบ่ายครูตะโกนถามว่า ทุกคนไปกินข้าวกันที่ไหนมา เด็กคนหนึ่งตอบว่า อาจารย์ครับพวกเรากินกันที่โถงทางเดินเพื่อไม่ให้รบกวนอาจารย์ ครูคิดว่าคำตอบนี้สมเหตุสมผล วันต่อมาครูไปที่โถงทางเดิน แต่ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เด็กอีกคนพูดว่า อาจารย์ครับวันนี้พวกเรากินกันที่สนามเด็กเล่น วันที่3ครูไปที่สนามเด็กเล่น แต่ก็ไม่มีใคร ความจริงแล้วเด็กๆทุกคนรวมทั้งเด็กชายคนนั้นกำลังจัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานบนดาดฟ้า วันที่4ครูเริ่มสงสัย เขาค่อยๆย่องขึ้นไปบนดาดฟ้าและระเบิดความโกรธออกมา ครูตะโกนใส่เด็กชายคนนั้นว่า ถ้าไม่มีกล่องข้าวมาก็ไม่ต้องมาโรงเรียน เด็กชายเดินจากไปเงียบๆ ตอนนี้ช่วงพักกลางวันห้องเรียนเงียบสนิท ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีความซุกซนและสายตาของเด็กๆจับจ้องไปที่ประตู ไม่กี่วันต่อมาเด็กชายคนนั้นมาที่ห้องทำงานของครู ในมือถือกล่องข้าวเก่าๆที่ชำรุด เขาถามเบาๆว่า ตอนนี้ผมมาโรงเรียนได้หรือยัง ครูค่อยๆถอดแว่นตาออกและน้ำตาไหลออกจากตาของเขา ในตอนนั้นครูยื่นใบลาออก